ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมครับกับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลยนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วแหละครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับช่วงนี้ก็อย่างที่หลายๆท่านนะครับคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอาจารย์ครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของข่าวคราวอุทกภัยนะครับหรือว่าน้ำท่วมใหญ่เลยทีเดียวครับที่เกิดขึ้นที่หลายจังหวัดในภาคใต้นะครับหนักๆก็ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็เรียกว่ามีหลากหลายหน่วยงานที่ตอนนี้เนี่ยระดมสรรพกำลังลงไปช่วยเหลือนะครับตอนนี้ก็จะมาร่วมพูดคุยกับอาจารย์นะครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับจะมีแนวทางในการรับมือหรือว่าแก้ไขปัญหาแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของการฟื้นฟูยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สาเหตุหลักนะคะ ในน้ำท่วมที่หาดใหญ่อะนะคะ
ครับ
คือมันเป็นภูมิประเทศที่เป็นแอ่งกระทะนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า
อืม
Basin Effect
ครับ
เมืองหาดใหญ่เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ลุ่มต่ำระหว่างหุบเขานะคะ มีภูเขาล้อมรอบนะคะ
อืม ครับ
เช่นเขาคอหงเขาแดงอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาน้ำท่วมอะค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นภูเขาที่แบบมันไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม ไม่ได้เป็นป่าดงดิบอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
น้ำเนี่ยมันก็จะไหลลงมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ หรือว่า flash flood ค่ะ
ครับ
ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จากการที่ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงมรสุมเนาะตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม ครับ
นะคะ บวกกับร่องความกดอากาศต่ำเข้ามาด้วยนะคะมันก็เลยเกิดร่องมรสุมค่ะ
อืม
พาดผ่านนะคะ ที่หาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักสะสม เพราะฉะนั้นในตัวดินนะคะ
อืม
มันอุ้มน้ำไว้เป็นเวลานานๆเนี่ยค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะประคองไว้ได้นะคะ
ครับ ครับ
ฝนเนี่ยก็เข้ามาเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วนะคะ จนกระทั่งมันล้นตลิ่งแล้วก็คลองสายสำคัญค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ
อืม
ระบบการระบายน้ำค่ะ ก็ยังไม่เพียงพอนะคะที่หาดใหญ่นะคะ
ครับ
เพราะว่าท่อระบายน้ำเนี่ยมันก็ตันนะคะ บางส่วนเนี่ยก็มีขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็มันไม่มีการเชื่อมต่อกันแบบเป็นระบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะระบายออกได้ค่อนข้างช้านะคะแล้วยิ่งฝนตกหนักอีก
อืม
น้ำทะเลหนุนอีก
อืม
ระบายออกไม่ได้ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เกิด ฝนนะคะสะสมนะคะ แล้วก็เกิดน้ำทะเลสะสม
อืม
และยิ่งหากเกิดน้ำทะเลหนุนสูงอีกเนี่ย
อื้อฮือ
มันก็จะยิ่งทำให้การระบายน้ำเนี่ยค่ะ ออกได้ช้ามากยิ่งขึ้น ประกอบกับนะคะ
อืม
climate change ด้วยนะคะ
ครับ
มันก็ทำให้ฝนตกหนักในระยะเวลาสั้น แล้วก็ปริมาณรวมอะค่ะรายวันเนี่ยของฝนเนี่ยสูงขึ้น ซึ่งคุณเอถ้าเปรียบเทียบนะคะกับประเทศอื่นๆนะที่มีปัญหาแบบเรานะที่เป็นแอ่งลุ่มน้ำแล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขาเนี่ยค่ะแล้วก็ระบบคลองเนี่ยมีจำกัดนะคะ
ครับ ครับ
คล้ายหาดใหญ่มากๆเลยเช่นเมืองคุริไคนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะเป็นเมืองในแอ่งเขาแล้วก็ฝนตกหนักค่ะเหมือนหาดใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ปัญหาของเขาค่ะคือเขาใช้อุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะหรือว่า
ครับ
underground flood tunnels นะคะ
อืม
คล้ายอุโมงค์ระบายน้ำบางซื่อของไทยอะค่ะแต่ขนาดใหญ่กว่ามากๆเนาะ
ครับ
อาจารย์เคยมีโอกาสไปดูงานนะคะอุโมงค์ระบายน้ำของเขาเนี่ยคือเขาจะแยกอะค่ะระหว่างน้ำดีกับน้ำเสียเนาะ
อืม ครับ
แล้วน้ำดีเขาเนี่ยโอ้โหอุโมงค์เนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวน้ำเสียเนี่ยค่ะมันก็ไม่ปะปนเนาะกับน้ำดีด้วย
อื ม ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้มันสามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ลดนะคะการน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะหรือว่าอย่างเมืองไทจงนะคะที่ไต้หวันนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นเมืองที่เคยมีระบบระบายน้ำไม่ทันค่ะแล้วก็เมืองเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ ครับ
วิธีการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนคลองให้เป็น Green Blue Infrastructure
อืม
คือเปลี่ยนหน้าดินนะคะจากเดิมเนี่ยเป็นคลองเก่านะคะก็เปิดหน้าดินนะคะให้เก็บกักน้ำได้มากนะคะแล้วก็สวนสาธารณะเนี่ยก็เป็นสวนสาธารณะสำหรับเก็บกักน้ำแล้วก็สร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อซับน้ำค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพื่อที่จะทำให้การระบายน้ำดีขึ้นแล้วก็ไม่กระทบเมืองแล้วก็สามารถอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะคะเวลาที่เกิดฝนตกค่ะหรือว่าอย่างเมืองบริสเบนนะคะที่ออสเตรเลียค่ะ
อืม ครับ
เขาก็สร้างแก้มลิงค่ะก็คือ Floodplain Detention Basin นะคะก็คือซื้อพื้นที่ลุ่มต่ำเลยนะคะแล้วก็ให้ราคาที่ดีค่ะประชาชนเนี่ยก็จะได้อยากขายนะคะแล้วก็ทำแก้มลิงเมืองค่ะ
อืม ครับ อืมครับ อ๋อ
ให้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยรับน้ำได้ในช่วงฝนตกหนักนะคะแล้วก็ใช้เป็นสวนพักผ่อนค่ะเวลาที่ไม่มีน้ำนะคะก็สามารถที่จะลดน้ำหลากนะคะเข้าตัวเมืองเนี่ยแบบเห็นผลชัดมาก
ครับ อ๋อ อย่างที่อาจารย์บอกนี่ก็เห็นภาพเหมือนกันนะครับ คือบางทีเนี่ยเรื่องราวของ สภาพภูมิประเทศที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บางคนเป็นเจ้าของพื้นที่ที่แบบมันอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอะ ที่จะเกิดน้ำท่วมได้ตลอดทุก ๆ ปีเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแก้ปัญหาก็ อะ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว เป็นแอ่งแล้วก็ทำเป็นแก้มลิงไปเลย แต่ว่าซื้อที่ดินของประชาชนเนี่ยในราคาที่สมเหตุสมผล สมน้ำสมเนื้อ แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ หรือว่าหาแหล่งที่อยู่ใหม่ให้เขาเนี่ย มันก็ถือว่ามีความสุขทั้ง สอง ฝ่ายนะครับ อาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะแล้วคนที่ถูกน้ำท่วมนะคะขังเนี่ยทุกปีอ่ะเขาก็อยากย้ายอยู่แล้ว
อืม ครับ อืมๆอา ใช่ครับ
นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นราคาที่มันสมเหตุสมผล เพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยค่ะ
อา
ก็จะจ่ายราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดใช่ไหมคะ
ครับ
คนเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะขายกันโดยเฉพาะภาคใต้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม ก็จะยอมเสี่ยงอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องจ่ายให้เขาแบบสมเหตุสมผลนะคะ
อืม
แต่มันก็เพื่อผลประโยชน์ของคนทั้งประเทศนะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็เป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ
อืมๆ ครับ
ให้กับทั้งประเทศเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะในอัมสเตอร์ดัมนะคะ
อืม ๆ
เนเธอร์แลนด์นะคะอาจารย์เคยพูดไปแล้วว่ามันต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณสักเจ็ดเมตรนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยต้องบริหารน้ำค่ะ
อืม
เขาใช้ระบบ pumping station
ครับ
นะคะ ก็คือใช้ระบบปั๊มน้ำเลยค่ะ แล้วก็ตัวคลองตัวอะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะคะ
อืม
หรือว่าท่อระบายน้ำเนี่ย
ครับ
เขาขยายให้ขนาดใหญ่มากๆนะคะ เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่เลยใหญ่กว่ารถไฟฟ้าของเราอีกนะคะ
อืม อืมครับ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมี sensor monitoring นะคะ โดยใช้ระบบตรวจน้ำอัจฉริยะแบบ
ครับ
real time ค่ะ เพื่อที่จะตรวจว่าตอนนี้ระดับน้ำเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนประชาชนค่ะ
ครับ
แล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยก็จะทำงานอัตโนมัติตามข้อมูลที่ระบุไว้ในเซ็นเซอร์
อืม
นะคะ เป็นแบบการแจ้งผลแบบ
ครับ
dashboard แบบ real time เลยนะคะ แล้วก็ตรงไหนเนี่ยที่น้ำสูงเนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะสั่งปิดประตูน้ำทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนุนจากทะเลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาอย่างเมืองเนเธอร์แลนด์ได้
อืม
ก็คือมันก็จะมีระบบนะคะที่เขาเรียกว่า Delta Work ก็คือเป็นระบบเนี่ยเขื่อนกั้นน้ำสามชั้นนะคะแล้วก็มีชั้นหนึ่งนะคะที่เป็นประตูเปิดปิดนะคะ
ครับ
เวลาที่ไม่เกิดน้ำท่วมเนี่ยก็เปิดให้เรือประมงเนี่ยไปหาปลาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เวลาที่น้ำมันเริ่มจะหนุนสูงแล้วเขาก็จะปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงใช้ระบบปั๊มน้ำนะคะในอุโมงค์ขนาดใหญ่
อืม ครับ
นะคะ เพื่อปั๊มน้ำจากในพื้นที่อะค่ะ ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยออกไปภายนอกนะคะ ซึ่งเขาก็สามารถที่จะกันน้ำท่วมได้ถึง
อืม
แปดสิบ ปีนะคะ
อืม ครับ ทีนี้เรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สภาพแวดล้อมที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็เข้าใจไปในเรื่องราวต่าง ๆ แล้วนะครับ แล้วก็ทิศทางในการแก้ไขปัญหา ทีนี้แนวทางในการที่จะให้ความช่วยเหลือล่ะครับอาจารย์ครับ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อย่างระบบที่พูดมาแล้วนะคะ คือเราต้องเตรียมก่อนที่จะเกิดภาวะน้ำท่วมเนาะ แต่เมื่อเกิดน้ำท่วมแล้วอะค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยระบบเนี่ยค่ะ
อืม
จะต้องมีการเตรียมฐานข้อมูลเนี่ยไว้ล่วงหน้า
ครับ
นะคะ เนื่องมาจากว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนย้ายอพยพกลุ่มเปราะบางนะคะ
อืม
อย่างประเทศที่มีบริหารจัดการที่ดีเนี่ยก็ก็จะมีแบบอย่างญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์หรือว่าฟิลิปปินส์ค่ะเขาจะมีทะเบียนภัยพิบัติหรือว่า
ครับ
disaster registry นะคะ ในระดับทั้งเมืองและชุมชน
อืม ครับ
ระบุว่ากลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยคือใคร ใครคือผู้สูงอายุที่อยู่ลำพัง
อืม ครับ
ใครคือผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงเด็กเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องคนเนี่ยออกมาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะ เพราะเขาจะรู้เลยว่าใน
อืมๆ
Database อะค่ะ
ครับ
บ้านเนี่ยพิกัดไหนบ้างนะคะ มีคนอยู่กี่คนนะคะ ได้รับการช่วยเหลือออกไปหรือยังนะคะ ก็
อืม
ต้องมีการระบุใน Database นะคะ หลังจากที่ช่วยเหลือแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็จะไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าอย่างเกณฑ์การช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
อืม
เราจะเห็นได้ว่าเราเกิดปัญหาดราม่านะคะเช่นการไม่เท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่า
อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ย หรือว่าคนที่ไปช่วยเหลือเนี่ย ก็มีการใช้เจ็ตสกีนะคะ แล้วก็
อืม ๆครับ
ทำให้เกิดคลื่นซัดมา แล้วก็เกิดการขับไล่จากผู้คนเนาะ ที่อยู่ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ เราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้นะ อย่างวิธีการแก้ปัญหาค่ะ
อืม
ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว อย่างเช่นญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าไต้หวันเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาจะมีการทำเขตสำหรับเจ็ตสกีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ตสกีอ่ะอาจจะไม่เข้าไปในชุมชนนะคะ
อืม ครับ
จะเป็นเรือที่มีท้องตื้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมีการบริหารจัดการ
อืม
แล้วก็เจ็ตสกีที่เข้าไปช่วยเหลือคนเนี่ยก็จะต้องมีการลงทะเบียน
ครับ
นะคะ เพื่อที่จะง่ายนะคะ เราก็รู้ว่าเขาไม่ได้ขับเล่นนะ แต่ว่าเป็นคนที่ตั้งใจที่จะไปเข้าไปช่วยเหลือผู้คนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้ค่ะ ทางภาครัฐเนาะ แล้วก็ทางเทศบาลเนี่ย ก็ยังอาจจะสามารถที่จะติดตั้งนะคะ ให้ประชาชนในการกันคลื่นชั่วคราว หรือว่า temporary wave barriers เช่นกระสอบทรายแผงไม้นะคะ
อืม
หรือว่าเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีแบบอุปกรณ์กันคลื่นนะคะ ที่มีการใช้อยู่ที่เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่า พี วี ซี นะคะ เพื่อกันไม่ให้คลื่นจากเรือเนี่ยกระแทกเข้าตัวบ้านนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางเทศบาลเนี่ยสามารถที่จะมาติดตั้งให้บ้านเรือนประชาชนได้นะคะ
อืม
สำหรับคนที่ยังไม่ได้อพยพออกนอกจากพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการตั้งจุดเข้าแล้วก็ออกน้ำสำหรับเจ็ตสกีนะคะให้ห่างจากตัวบ้านคน
อืม
แล้วพอถึงบริเวณชุมชนหรือตัวบ้านคนเนี่ยค่ะ อาจจะใช้เรือนะคะที่ท้องตื้นนะคะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แล้วเราจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีประเด็นเนาะในเรื่องของมีสิ่งกีดขวาง นะคะ
อืม ๆ ครับ
ที่อยู่ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรือหรือว่าเจ็ตสกีเนี่ยมันพลัดล้มได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเกิดการขัดข้องเพราะว่า
อืม
พวกเศษขยะเนี่ยเข้าไปติดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือท้องแบนเนี่ยมันก็จะปลอดภัยกว่านะคะเราอาจจะให้ผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่าทหารเนี่ยค่ะเข้าไปใช้เสาโพรฟหรือไม้โพรฟเนี่ยตรวจเช็คใต้น้ำก่อน
อืม ครับ อืม อืม ๆครับ
นะคะก่อนที่จะมีเรืออื่นๆเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็ดูซิว่าตรงไหนมีหลุมมีบันไดมีสิ่งกีดขวางหรือว่ามีตัวรถที่อยู่ข้างใต้อะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือเทคนิคมาตรฐานเลยของ
อืม
ยู เอส เอ อาร์ นะคะหรือว่า Urban Search and Rescue จากนั้นเนี่ยกลุ่มที่นำทางโดยเสาโพรบเนี่ยค่ะใช้สายเชือกนะคะหรือว่าไกด์โรปนะคะเขาก็จะได้เอาเรือเนี่ยไปตามทิศทางตามสายเชือกนำทางนะคะก็จะได้ไม่ติดสิ่งที่กีดขวางอยู่ใต้น้ำนะคะแล้วก็อาจจะทำแผนที่ความเสี่ยงใต้น้ำหรือว่า underwater hazard mapping นะคะก็คือคนที่ใช้ไม้โพรบตรวจเส้นทางเนี่ยค่ะก็อาจจะสแกนความเสี่ยงแล้วก็ติดป้ายเตือนว่าจุดไหนมีรถจมจุดไหนมีสายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะคะแล้วก็เวลาที่เข้าเขตชุมชนเนี่ยก็เปลี่ยนใช้เรือที่มีพื้นเรียบหรือว่าน้ำหนักเบานะคะ
อืม
ซึ่งเทคนิคกู้ภัยในน้ำอะค่ะแบบมืออาชีพเนี่ยนะคะก็คือ
ครับ
reach throw row go นะคะก็คือยื่นมาห่วงแล้วก็ใช้เรือแล้วก็ค่อยลงน้ำเป็นขั้นสุดท้ายนะคะอย่าเอาคนหลายคนไปในพื้นที่แคบนะคะหรือว่าเอาเรือที่สร้างคลื่นขนาดใหญ่ค่ะเข้าไปในพื้นที่ชุมชนหรือที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือต้องมีการจัดการลงทะเบียนเรือเป็นระบบแล้วก็มีการทำแผนที่อะค่ะว่าบริเวณไหนเรือชนิดไหนเนี่ยที่จะเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือต้องมีการจัดการอย่างเป็นระบบแล้วก็ติดต่อนะคะสร้างศูนย์บัญชาการค่ะใครที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็จะต้องมีการประสานงานกับศูนย์บัญชาการก่อนเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้ทุกๆทีมเนี่ยรู้พิกัดไม่ใช่ต่างคนต่างไปช่วยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อืม <chuckles> ครับ
อันไหนที่เข้าไปแล้วนะคะอันไหนที่ยังไม่ได้เข้านะคะใครที่ยังต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะคะซึ่ง
ครับ ครับ
จะต้องมีการแจ้งระบบนะคะผ่านตำแหน่ง จี พี เอส ของทีมกู้ภัยที่ประสานเป็นเครือข่ายเดียวกัน
อืม ครับ พูดถึงเรื่องราวของทีมช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนแล้วครับว่ามีการประสานสอดคล้องเรื่องราวต่างๆ แต่ว่าในส่วนของผู้ที่เป็นนักกู้ภัยเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งกู้ภัยที่เป็นกู้ภัยพื้นที่นะครับ พื้นถิ่นที่อยู่แถวนั้นอยู่แล้ว กับกู้ภัยที่เป็นกู้ภัยที่มาจากที่อื่นๆ อะไรแบบนี้ที่อาจจะไม่รู้จักสภาพแวดล้อมภูมิประเทศต่างๆเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ พูดถึงความร่วมมือของคนในชุมชนหรือว่าประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยเองเนี่ยความร่วมมือเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ ที่จะ เป็นการนำทางก็ดี บอกกล่าวเรื่องราวของแผนผังแผนที่ หรือว่าช่วยกันปักหมุดอะไรแบบเนี้ยนะครับอาจารย์ครับ
การร่วมมือค่ะดีแต่ว่าควรที่จะมี one stop นะคะสำหรับ service นะคะแล้วก็มีการวางระบบค่ะว่า
อืม
โซนไหนที่เป็นโซนเสี่ยงหรือว่า red zone นะคะโซนนั้นเนี่ยก็ต้องย้ายคนค่ะออกไปอยู่ศูนย์พักพิง
อื มๆ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการจัดการเชิงระบบค่ะว่าอันไหนคือโซนแดงอันไหนคือโซนเหลืองอันไหนคือโซนเขียว
ครับ
นะคะแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับข้อมูลเตือนภัยนะคะของปภ.แล้วก็ Cell Broadcast นะคะ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้คนที่อยู่ในโซนเหล่านั้นนะคะก็มีการอพยพนะคะไปอยู่ในศูนย์พักพิงที่อยู่พื้นที่ลุ่มต่ำนะคะหรือว่าเป็นโซนสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังอาจจะอพยพเชิงลำดับความสำคัญก็คือกลุ่มเปราะบางเนี่ยเราจะต้องอพยพก่อนเนาะ
อืม ครับ
มีการลงทะเบียนกลุ่มเปราะบางด้านภัยพิบัติค่ะของชุมชนแล้วก็เทศบาลนะคะล่วงหน้านะคะซึ่งตัวทหารเองเนี่ยค่ะก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะประชาชนได้
อืม ครับ
นะคะซึ่งตัวทหารเนี่ยค่ะก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะในการบรรเทาภัยพิบัตินะคะเช่นการใช้โดรนหรือว่า จี ไอ เอส ค่ะหรือว่ารถลาดตระเวนนะคะทำแผนที่เสี่ยงก่อนนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ทำเส้นเชือกเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้เรืออื่นๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยนะคะไม่ไปติดกับไอตัวเครื่องหรือว่ารถยนต์ที่อยู่ใต้น้ำ
อืม ครับ
นะคะหรือว่าการที่ใช้ระบบค่ะบัญชาการร่วมกับจังหวัดหรือว่าปภ.นะคะเพื่อที่จะกู้ภัยค่ะภายในชุมชนนะคะเช่นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะคะใช้รถทหารเคลื่อนย้ายพวกเศษรถหรือว่าอะไรที่อยู่ใต้น้ำนะคะเพื่อไม่ให้กีดขวางนะคะควรทำเส้นทางค่ะในการช่วยเหลือคนเนี่ยก่อนนะคะรวมไปถึงอาจจะช่วยวางโครงสร้างพื้นฐานป้องกันภัยนะคะเช่น
อืม อืม
แบบไปทำลายตรงที่พื้นที่กั้นนะคะที่ทำให้น้ำไหลออกได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่ายกระดับถนนหรือว่าคันกั้นน้ำในบางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าช่วยปรับปรุงนะคะให้เกิดบริเวณทางน้ำไหลเพื่อให้น้ำลดระดับได้เร็วยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของการดำน้ำนะคะไปช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ติดอยู่ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าฝ่าเส้นทางที่เป็นสิ่งกีดขวางเป็นพวกกลุ่มนำร่องนะคะที่จะทำให้หน่วยเนี่ยที่เข้าไปสนับสนุนหรือช่วยเหลือเนี่ยเขาตามทางไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเปิดเส้นทางให้เขาเข้าพื้นที่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเปิดเส้นทางให้รถแพทย์หรือว่ารถส่งของเนี่ยผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทหารเนี่ยเข้ามาช่วยได้นะคะโดยที่จะต้องประสานงานนะคะกับชุมชนนะคะแล้วก็เทศบาลนะคะในการลำเลียงทั้งระบบน้ำระบบไฟ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อาหารภาคสนามหรือว่าลำเลียงพวกเตียงเครื่องนอนไปยังศูนย์พักพิงอะไรเงี้ยนะคะหรือว่ากระจายเสบียงนะคะแบบ mass distribution นะคะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะในการบัญชาการร่วมนะคะเป็นเรื่องสำคัญคือไม่ใช่ว่ายกให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยทำไปเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าอย่างตัวทหารเองเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าชุมชนน่ะมีปัญหาอะไรมีกลุ่มเปราะบางอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ อืม ครับ
นะคะการไฮรักีหรือว่าขั้นในการสั่งงานน่ะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยค่ะต้องร่วมกันระหว่างทหารปภนะคะแล้วก็จังหวัดค่ะในการทำ
ครับ
Incident Command นะคะใช้
อืม
System เนี่ยที่เป็นระบบสากลนะคะโดยที่ผู้ว่านะคะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ประสานกลไกอะไรเงี้ยนะคะปภเนี่ยก็เป็นแกนกลางในการทำด้านแผนแล้วก็การปฏิบัติงานแล้วก็ตั้งศูนย์บัญชาการนะคะส่วนทหารเนี่ยก็เป็นกองกำลังสนับสนุนนะคะซึ่งอาจจะทำหน้าที่ในการอพยพคนนะคะในการค้นหาและช่วยเหลือนะคะหรือว่า
ครับ
engineering support นะคะหรือว่าการขนนะคะของเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าการช่วยในเรื่องของการเคลื่อนย้ายของในศูนย์พักพิงอะไรเงี้ยนะคะหรือว่า distribute อาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนตำรวจเนี่ยก็อาจจะทำในเรื่องของการปิดพื้นที่เสี่ยงนะคะการป้องกันอาชญากรรมในช่วงวิกฤต
ครับ อืม ครับ อืม อา
นะคะ
ครับ
คือทุกคนนะคะต้องรู้หน้าที่นะคะว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรในเวลาวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าท้องถิ่นอย่างเงี้ยก็ต้องประสานกับทหารแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยจะรู้จากกลุ่มเปราะบางดีที่สุดรู้พื้นที่ดีที่สุดนะคะรู้จักชุมชนดีที่สุดนะคะว่าชุมชนต้องการอะไร
อืม ครับ อืม นะฮะ ก็เป็นประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหาอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ในช่วงท้ายแล้วครับ อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมในเรื่องราวที่เราพูดคุยอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวทหารเนี่ยไม่ใช่หน่วยงานหลักนะคะ
อืม ครับ
คือทหารเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานสนับสนุนนะคะที่จะช่วยเหลือนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังสามารถใช้ระบบนะคะ
อืม
เอ เอช เอ นะคะของอาเซียน
อืมครับ
นะคะให้เขาเนี่ยขอความช่วยเหลือให้เขามาช่วยได้นะคะซึ่งเขาก็จะสามารถส่งทีมนะคะ Emergency Response and Assessment Team เนี่ยเข้ามาช่วยเราได้ซึ่งมันเป็นกลไกของอาเซียนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องผ่านช่องทางการประสานงานโดยอาเซียนโดยที่ประเทศเราเนี่ยค่ะต้องร้องขอ
ครับ
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าประเทศเองนะคะแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่ามันขนาดใหญ่แล้วมันกระทบหลายมิติซึ่งทาง เอ เอช เอ Center เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้นะคะแล้วก็ต้องผ่านช่องทางการประสานงานของอาเซียนค่ะโดยที่ต้องผ่าน
อืม
Standard Operating Procedure for ASEAN Assistance นะคะเช่นศูนย์ปภของประเทศไทยกระทรวงการต่างประเทศหรือว่า
ครับ
เอ เอช เอ นะคะ Center ที่จาการ์ตา นะคะ เขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการประเมินความเสียหาย mapping ความเสี่ยง วางผังศูนย์พักพิง การจัดการการอพยพ การประเมินกลุ่มเปราะบาง หรือว่าการสร้างความร่วมมือกันระหว่างทหารเทศบาลนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือในระดับนานาชาติ เช่น เจนตีนะคะก็
ครับ
เป็นสิ่งที่เราสามารถร้องขอกลไกระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราได้นะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องมีการเรียนรู้แล้วก็เก็บในเรื่องราวของประสบการณ์นะครับในการที่จะนำมาถอดบทเรียนในเรื่องราวของภัยพิบัติที่เกิดขึ้น อาจารย์ครับ และที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้มีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีการเปิดนะคะ รอบพอร์ตนะคะ รวมไปถึงรอบ
ครับ
ที แคส นะคะ ก็กำลังจะเปิดแล้วนะคะ ในส่วนของปริญญาตรีนะคะ
อืม ครับ
สาขาวิชานโยบายสังคมและการพัฒนานะคะ หรือว่า Social Policy and Development นะคะ ในภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
ใครเป็นนักเรียนระดับมัธยมนะคะ ต้องการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ เพื่อไปทำงานทางด้านของการพัฒนานโยบาย การขับเคลื่อนนโยบาย ทำงานราชการนะคะ หรือว่าทำงานองค์กรช่วยเหลือสังคมนะคะ หรือว่าองค์กรระหว่างประเทศนะคะ ก็เข้ามาสมัครกันได้นะคะ เป็นหลักสูตร สี่ ปีท่าพระจันทร์ค่ะ
อืม ครับ ใครสนใจก็ไปสมัครเรียนได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัชรา ชลายนนาวิน คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ และคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ